กับผลผลิต
การตัดสินใจรับซื้อผลผลิตปาล์มในราคา สี่ บาทถึง สี่บาท สามสิบห้า สตางค์ของคณะกรรมการนโยบายปาล์มแห่งชาติเพื่อแก้ปัญหาราคาปาล์มตกต่ำหลังจากที่ชาวสวนในภาคใต้มาปิดถนนประท้วงที่จังหวัดชุมพรถึงแม้ว่าจะทำให้ชาวสวนส่วนใหญ่พอใจแต่ก็เห็นว่ายังไม่เพียงพอกับต้นทุนการผลิตที่สูงขึ้นพร้อมทั้งเรียกร้องให้รัฐบาลหาทางแก้ปัญหาระยะยาวติดตามจากรายงานคุณขวัญเรือนเอมโอษฐค่ะ
การทำสวนปาล์มน้ำมันพื้นที่กว่า ยี่สิบ ไร่ เป็นอาชีพหลักของบุญเทียนจันตนาเขต ชาวอำเภอท่าแซะจังหวัดชุมพรมาหลายสิบปี แต่ละเดือนสวนปาล์มแห่งนี้สร้างรายได้ให้เขาเฉลี่ยประมาณ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาท แต่หลังเดือนกันยายนที่ผ่านมาที่ราคาปาล์มดิบทยอยปรับลดจากเดิมที่กิโลกรัมละ สี่บาทเจ็ดสิบห้า สตางค์ เหลือกิโลกรัมละ สองบาทสี่สิบห้า สตางค์ ทำให้รายได้ของเขาลดลงไปกว่าครึ่ง แม้การทำสวนปาล์มน้ำมันจะไม่ต้องการการเอาใจใส่มากนัก แต่ว่าก็มีต้นทุนการผลิตสูงเช่นเดียวกับพืชชนิดอื่นค่ะ โดยเฉพาะต้นทุนในเรื่องของค่าปุ๋ยเคมีและค่าแรงคนงาน การให้ปุ๋ยปาล์มจะทำทุกๆ สี่ถึงหก เดือน โดยปุ๋ยหนึ่งกระสอบใช้ได้ไม่ถึงหนึ่งไร่ หรือประมาณ ยี่สิบสอง ต้น เพราะปาล์มหนึ่งต้นจะต้องให้ปุ๋ย สองถึงห้า กิโลกรัม ขึ้นอยู่กับอายุปาล์ม ขณะที่ปัจจุบันราคาปุ๋ยตกอยู่ที่กระสอบละ หนึ่งพันสองร้อย บาท และมีแนวโน้มปรับขึ้นจากราคาน้ำมัน เช่นเดียวกับค่าจ้างตัดแต่งทางปาล์มและค่าตัดปาล์มทลายที่ปรับขึ้นจากปีก่อนที่ตันละ หกร้อยถึงเจ็ดร้อย บาท เมื่อรวมทั้งหมดต้นทุนการผลิตจึงสูงถึงประมาณกิโลกรัมละ สามบาทแปดสิบ สตางค์
ค่ารับจ้างตัด มันจะแพง แต่ถ้าเราตัดเองถ้าเราตัดเองมันก็ยังพอเหลือมั่งแต่สำหรับคนที่ว่าจ้างตัด มันก็แทบจะไม่เหลือแล้วถ้าปาล์มกิโลสองบาทกว่า
อืมค่าจ้างตัดแพงไหมคะ
ก็อยู่ประมาณหกร้อยถึงเจ็ดร้อย
อืม ทำไมถึงต้องจ้างแพงขนาดเนี้ย
ก็ มันจะไม่ไม่มีคนไม่มีคนทำด้วย
อืมเพราะอะไร
เพราะว่ามัน มันเป็นงานที่หนัก
ปัญหาราคาผลผลิตปาล์มตกต่ำ นายบุญเทียนบอกว่าเกิดขึ้นมาแล้วหลายครั้ง แต่ครั้งนี้ราคาต่ำกว่าทุกครั้ง ประกอบกับช่วงที่ผ่านมาปาล์มให้ผลผลิตน้อย จนชาวสวนแบกรับภาระขาดทุนไม่ไหว จึงต้องชุมนุมปิดถนนในจังหวัดชุมพร เพื่อกดดันรัฐบาลให้รับซื้อปาล์มในราคากิโลกรัมละ ห้า บาท แต่ตกลงที่กิโลกรัมละ สี่บาทสามสิบห้า สตางค์ แม้ไม่ใช่ราคาที่ต้องการ แต่ก็ต้องยอมรับเพราะไม่มีทางเลือก
ก็มีเพราะว่าปาล์มนี่ มันจะมีเป็นช่วงๆเพราะช่วงที่มันหมดมันก็หมดเลย มันจะได้บางทียี่สิบไร่บางทีจะได้อยู่ประมาณแค่ตันกว่าๆมันก็ไม่คุ้มแต่พอปาล์มเยอะมันก็มาถูกมันก็ มันก็ไม่คุ้มอีกอยู่ดีเพราะ
ขาดคอนานไหมคะ
ก็อยู่ประมาณ ห้าถึงหก เดือนนะที่มันจะขาดอยู่
ปัญหาผลผลิตทางการเกษตรราคาตกต่ำไม่ได้เกิดขึ้นเฉพาะปาล์มน้ำมันเท่านั้น แต่ก่อนหน้านี้ยังเกิดขึ้นกับพืชเศรษฐกิจชนิดอื่น ทั้งยางพาราและมะพร้าวที่เป็นรายได้หลักของคนในภาคใต้ ซึ่งยังมีแนวโน้มการขยายพื้นที่ปลูกเพิ่ม จากนโยบายส่งเสริมพืชพลังงาน พวกเขาจึงต้องการให้ภาครัฐ หาทางแก้ปัญหาระยะยาว แทนการใช้วิธีชดเชยส่วนต่างราคา ซึ่งเป็นเพียงการแก้ปัญหาเฉพาะหน้า ขวัญเรือน เอมโอษฐ ไทย พี บี เอส รายงาน
การแข่งขันทางวิชาการด้านหุ่นยนต์ในประเทศไทยจัดขึ้นมา แปด ปีแล้วนะคะ นอกจากที่จะแสดงถึงศักยภาพการประดิษฐ์หุ่นยนต์ของเยาวชนไทยแล้ว ในแต่ละปีก็ยังมีผลงานที่นำเทคนิคใหม่ๆมาประยุกต์ใช้นะคะ อย่างเช่นปีนี้ค่ะ แต่ละทีมมีการออกแบบรูปลักษณ์ของหุ่นยนต์ให้กระทัดรัด รวมไปถึงตอบโจทย์การแข่งขันได้อย่างน่าสนใจค่ะ ติดตามจากทันเทคค่ะ